ไบรท์นรภัทรลั่นโชคดีมีแฟนคลับคอยดึงสติ เรื่องไหนไม่ดีให้รีบเตือน เป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มเนื้อหอมคนล่าสุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับหนุ่มไบรท์นรภัทรที่ตอนนี้ไม่ว่าจะขยับตัวไปไหนทำอะไร ก็มักถูกจับตา และได้รับความรักจากแฟนๆอย่างท่วมท้น ส่วนในเรื่องของงานไม่ต้องพูดถึงคิวแน่นคิวทองยืนหนึ่งเช่นกันค่ะ แต่งานนี้เจ้าตัวเปิดใจแบบแมนๆ โชคดีที่มีแฟนคลับที่น่ารัก มีทัศนคติที่ดีคอยดึงสติ มีอะไรไม่ดีก็คอยบอกคอยเตือนอยู่ตลอด โดยหนุ่มไบรท์เปิดใจว่า งานตอนนี้ก็เยอะพอสมควรครับ แทบทุกวันแต่ไม่ได้รู้สึกว่าหนักเวอร์ ยังรับได้อีก ยังไหวอยู่ ผมรู้สึก enjoy กับงานที่ทำทุกวันนี้ โชคดีมีแฟนๆที่ดีให้กำลังใจตลอด ทัศนคติดี ไม่ได้ข้างไปวันๆ ไม่ได้อวยผมอย่างเดียว เรื่องไหนที่ผมผิดเขาก็จะบอก เรื่องไหนไม่ดีก็บอกไม่ดี ผมก็จะฟัง feedback อ่านคอมเมนต์ อาจจะไม่ได้ตอบแต่ก็เข้าไปดูตลอด มันคือสาธารณะ ใครก็ได้ที่พูดถึงเรา เราก็อยากรู้ว่าคนมองเรายังไง ถ้าดีเราก็ทำดีต่อไป ถ้าไม่ดีเราก็จะได้แก้ไข ถ้าเตือนผมผมรักเลย ไม่ใช่ว่าผมผิดแล้วปล่อยผ่านไป สุดท้ายแล้วผมจะไม่เหลือใครอยู่กับผม คำชมคือกำลังใจ แต่คำเตือนคือสิ่งที่ทำให้ผมก้าวหน้าต่อไป